หน้าอกจะต้องสวยต้องปังต้องเลิศแน่นอนแบบเป็น feel แบบตาช สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ เป็น TikToker นะคะทุกคน TikTok ชื่อไข่ดาวพาเพลินค่ะ
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดน
โป้ง ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา
ถ้าพูดถึงปัญหาในวันนี้นะคะ คือหนูอยากจะบอกว่าหนูเป็นคนที่หน้าอกแบนมาก ถ้าได้ดูจากในคลิปที่หนูลงหรือว่าเป็นรูปที่ถ่ายลงอินสตาแกรมนะคะ คืออยากจะบอกว่าแบนแบบแบนพอๆกับชื่อช่องเลยค่ะ ก็คือไข่ดาวนะคะ ทุกคน ทีเนี้ยก็เลยทำให้หนูแบบอยากทำหน้าอกนะคะ อยากเห็นลุคตัวเองที่แบบเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ แล้วด้วยตอนเนี้ยคือมันเป็นอยู่ในช่วงที่เรียนออนไลน์นะคะ ทุกคนคือเหมาะกับการพักฟื้นในตอนนี้มากๆเลยนะคะ ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลยันฮีใช่ไหมคะ คือส่วนตัวหนูเนี่ยอยากได้หมอผู้หญิงค่ะ เพราะว่าเวลาเราตรวจเนี่ยจะต้องเปิดหน้าอกให้ดูค่ะ หนูก็แบบเขินเป็นนะคะ และทีเนี้ยหนูก็ได้เจอโรงพยาบาลยันฮีค่ะ แล้วก็มีคุณหมอหลายท่านเลยนะคะ แถมยังมีคุณหมอผู้หญิงด้วยนะคะ ก็คือคุณหมอดวงกมลเลยนะคะ ทีเนี้ยหนูก็รีบไปแบบศึกษาดูข้อมูลว่ารีวิวเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าหน้าอกทำเนี่ยมันเป็นยังไงมันเจ็บจริงไหม แล้วพอได้ไปดูรีวิว คนที่ได้ทำกับคุณหมอดวงกมลคือหน้าอกสวยทุกคนเลยค่ะ ถ้าพูดถึงการบริการของพี่ๆพยาบาลนะคะ คืออยากจะบอกว่าน่ารักทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วตอนที่หญิงได้ลองซิลิโคนกับคุณหมอนะคะ ก็คือคุณหมอจะแนะนำนะคะว่าซิลิโคนแบบไหนที่เหมาะกับเรา ไม่เลือกใหญ่เกินไปหรือว่าไม่เลือกเล็กเกินไปนะคะทำออกมาคือแบบพอดีตัวแน่นอน จึงทำให้หญิงเนี่ยแบบมีความมั่นใจแน่ๆนะคะ ว่าทำออกมาเนี่ยหน้าอกจะต้องสวยต้องปังต้องเลิศแน่นอนแบบเป็น feel แบบตาช ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากทำหน้าอกหน้าใจนะคะ หญิงแนะนำกับคุณหมอดวงกมลที่โรงพยาบาลยันฮีเลยนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนจะเข้าใจคำว่าสวยปลอดภัยมีอยู่จริงนะคะ